ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์
นางพรรณรพี บุญจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1 หลักคุณธรรม จริยธรรม ถือเป็นรากฐานสำคัญที่ข้าพเจ้าได้รับการปลูกฝัง และยึดถือปฏิบัติดำรงตนมาโดยตลอด ด้วยรักในสถาบันหลักของชาติ น้อมนำพระบรมราโชวาทมาปฏิบัติตน เคารพในกฎกติกา ระเบียบวินัย เพื่อเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตอาสา และกตัญญูต่อพ่อแม่ ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณ และกตัญญูต่อประเทศชาติ โดยนำหลักคุณธรรม 5 ประการอันได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู เป็นแนวทางในการดำเนินงานและดำเนินชีวิต ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และถ่ายทอดให้กับผู้เรียนในฐานะความเป็นครู โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับผู้เรียนผ่านกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง และเป็นภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียน เพียรพยายามในการปฏิบัติงาน ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เพื่อนำมาใช้ในการประกอบอาชีพครูอยู่เสมอ และนำความรู้ที่ได้รับกลับมาพัฒนาตนเอง รวมไปถึงนำความรู้นั้นไปเผยแพร่ให้เพื่อนร่วมงาน เพื่อนำไปพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนและชุมชน ช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมรอบข้าง ในวงวิชาชีพครู การเป็นวิทยากรเผยแพร่ให้ความรู้ให้แก่เพื่อนครู และการนำเสนองานวิชาการ จากการปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน ด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และการยอมรับจากสังคม
เดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชกานที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน